คุณกำลังมองหาความรัก หรือคุณแค่กลัวว่าวันหนึ่งจะไม่มีใครเอา คุณเคยอยู่ในจุดที่เริ่มคุยกับใครเพราะรู้สึกเหงา ไม่ใช่เพราะเขารู้สึกเป็นคนที่ใช่ แต่เพราะคุณกลัวว่าจะไม่มีใครมาเห็นคุณค่า และเลือกคุณอีกใช่ไหม ถ้าคำตอบคือใช่ วันนี้เราต้องคุยกันแบบตรงๆ คุณอาจเคยคุยกับใครที่คุณไม่อินเลย แต่คุณก็ยังพยายามให้มันไปต่อ คุณอาจเคยยอมลดสเปค ยอมรับพฤติกรรมที่ไม่โอเค แค่เพราะคุณคิดว่ามีคนคุยดีกว่าไม่มีใคร แต่ลึกๆ คุณก็รู้ว่าความสัมพันธ์แบบนั้นมันเปลืองใจ และที่เจ็บยิ่งกว่าคือคุณกำลังหลอกตัวเองทุกวันว่ามันคือความรัก ทั้งที่จริงๆแล้วคุณไม่ได้รักเขาเลย คุณแค่กลัวว่าถ้าไม่ใช่เขาจะไม่มีใครเข้ามาอีก คุณไม่ผิดที่อยากมีความรัก แต่คุณจะเจ็บถ้าคุณเอาความกลัวมาสร้างความสัมพันธ์ เพราะความสัมพันธ์ที่เริ่มจากความกลัวจะจบลงด้วยความเจ็บ คุณจะรู้สึกไม่มีค่า คุณจะรู้สึกต้องพยายามตลอดเวลา เพื่อให้ใครสักคนอยู่กับคุณต่อไป แต่ฟังให้ดีนะ คนที่ใช่สำหรับคุณ จะทำให้คุณรู้สึกเป็นตัวเองมากขึ้น ไม่ใช่น้อยลง ลองย้อนถามตัวเอง คุณอยากมีใคร เพราะคุณอยากแบ่งปันชีวิตดีๆให้เขา หรือเพราะคุณอยากให้เขามายืนยันว่าคุณมีค่า เพราะถ้าเป็นอย่างหลังมันไม่ใช่ความรัก แต่มันคือกับดักอารมณ์ คนที่กลัวจะไม่มีใครมักจะลงเอยกับคนที่ไม่เคยเห็นค่าเขาจริงๆ และสุดท้ายคุณจะกลับมาอยู่คนเดียวอีกครั้ง แต่ครั้งนี้จะมีบาดแผลติดมาด้วย หยุดก่อนที่จะเข้าไปในความสัมพันธ์ครั้งใหม่ แล้วถามตัวเองให้ชัด ผมอยากอยู่กับคนนี้ เพราะเขาเติมเต็มหัวใจ หรือแค่เพราะกลัวความว่างเปล่า การที่จะอยู่คนเดียวจนกว่าคุณจะเจอคนที่คู่ควรไม่ใช่แค่พอได้ เพราะความรักมันไม่ใช่เรื่องของการมีใคร แต่มันคือเรื่องของการมีใครที่ทำให้คุณไม่ต้องเสแสร้งเป็นคนอื่น ถ้าคุณเคยกลัวว่าไม่มีใครเอา ผมอยากให้คุณเริ่มเอาตัวเองคืนมาก่อน แชร์คลิปนี้ให้คนที่คุณรู้ว่าเคยลดคุณค่าตัวเองลง เพื่อรักษาความสัมพันธ์ที่เขาไม่ต้องการแต่แรก เพราะความกลัวจะไม่มีใครเอา มันจะทำให้คุณยอมทุกอย่างยกเว้นตัวคุณเอง จำไว้เสมอ คุณไม่จำเป็นต้องมีใครเพื่อพิสูจน์ว่าคุณมีค่า เพราะถ้าคุณยังไม่เห็นค่าตัวเอง ไม่ว่าใครจะเข้ามาก็แค่เติมให้คุณชั่วคราวเท่านั้น แต่คนที่อยู่คนเดียวได้คือคนที่รู้จักตัวเองและรักตัวเองเป็น เขาไม่ต้องรีบคว้าใครมาแค่เพราะเหงา เพราะเขารู้ว่ารักที่ดีไม่ใช่แค่มีใครอยู่ข้างๆ แต่มันคือรักที่ทำให้เรารู้สึกมั่นคง และไม่ต้องกลัวการสูญเสียอีกต่อไป